My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการฟุตบอลฮาร์ดคอร์กันเหมือนเดิมเป็นประจำทุกวันนะครับผม สำหรับโปรโมชั่นดีๆ สามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่จะหยิบมาฝากกันในวันนี้ก็ยังเป็นคู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเช็คพบกับสเปนนะครับผม ความพร้อมก่อนเกมเช็คเอาชนะสวิตมาได้ในนัดแรก ส่วนความพร้อมทีมไม่มีปัญหา น่าจะยึดชุดหลักเดิมที่เล่นในนัดแรก สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจะลงสนาม โทมัสวาคิก ดาวิดซิมา ยาคุบบาเบก ลาดิลาฟเคสซี่ วลาดิเมียร์คูฟาว โทมัสซูเชก มิชาลซาดิเล็ก ยาโลบลาฟเซลินี ยาคุบยังเต้ ยานคุตต้า อดัมโฮซัก ส่วนความพร้อมทีมชาติสเปน นัดแรกทำได้แค่เสมอกับโปรตุเกสมา แถมยังต้องเสียเทียโก้คันทาร่าเนื่องจากอาการบาดเจ็บไปด้วย สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจะลงสนาม อูไนซีมอน ดานี่กาบาคาว เดียโก้ยอเรนเต้ เปาตอเรส จอร์ดี้อัลบา โกเก้ โรดี้ กาวิล่า เฟอร์รันตอเรส อาเบโลโมราตา ปาโบซาราเบีย สำหรับความเห็นของนัดนี้นะครับ สเปนยังคงขาดกองหน้าตัวเป้า แถมนัดนี้ยังต้องเสียแดนกลางตัวสร้างสรรค์เกมอย่างเทียโก้อาคันทาร่าที่มีอาการบาดเจ็บถอนตัวจากทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ต้องมาเจอกับเช็คที่ฟอร์มไม่ได้แย่เลย ห้า นัดหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เรทราคาวันนี้เปิดมาที่สเปนต่ออยู่เกือบ หนึ่ง ช่วงตัว กองหน้าที่ยังผลิตสกอร์ไม่ได้ วันนี้ขอเลือกเชียร์กับเจ้าบ้านเช็ค ยันเสมอไว้ได้แน่นอนครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ